ค่ะชื่อเพชรตาคมฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
หนูอยู่ชั้นไหนจ๊ะ
ป.3
อยู่ชั้นป.3 อายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุ9 ขวบ
อายุ9 ขวบตอนนี้ส่วนสูงหนูเท่าไหร่ลูก
200เอ้ยไม่ใช่115
115น้ำหนักล่ะน้ำหนัก
27
27 กิโลเนาะโอ้โห หนูถนัดอะไรลูกถนัด หมัดถนัดแข้งหรือถนัดขวาซ้าย
ถนัดหมัด
ถนัดหมัดหมัดไหนอาชูหมัดให้หนูหน่อยดูโอ้ ฝากเป็นกำลังใจด้วยวันที่2 เมษาที่เวทีมวยชั่วคราวบ้านจรง ตำบลสะดาวใหญ่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษหนูจะชกกับ เพชรน้ำใสยูซุปคานกลการหนูเคยเห็นเขาไหม
ไม่
ไม่เคยเห็นหนูดูคลิปยังหนูดูคลิปยัง ยังไม่ดูคลิปเนาะหนูสู้ได้ไหม สู้ได้เนาะอ้าวช่วยฝากเป็นกำลังใจให้หนูหน่อย
เดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้หนูหน่อย
หนูจะชกวันที่เท่าไหร่จ๊ะ
วันที่2
วันที่2เนาะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100%
100% เอาฝากเชียร์ด้วยครับฝากเชียร์ด้วยครับนี่คือเพชรตาคม ธนพลรีสอร์ทเจอกันวันที่2 เมษาที่จะลงสะดาวใหญ่อำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษ